ผีเปรต ถือเป็นวิญญาณที่ทรมานที่สุดในความเชื่อไทย เป็นสัญลักษณ์แห่งกรรม วิบากของความโลภ ตระหนี่ และบาปหนัก คนส่วนใหญ่เวลานึกถึงเปรต จะนึกถึงผีตัวสูงโหย่ง ผอมแห้ง แขนขายาวผิดสัดส่วน ปากเล็กเท่ารูเข็ม ดวงตาลึกโบ ยืนอยู่ไกลๆข้างวัด แต่ในความเชื่อทางพุทธศาสนา เปรตไม่ใช่ผีที่เกิดมาเพื่อหลอกใคร มันคือผลของการกระทำที่คนคนหนึ่งทำเอาไว้ตอนยังมีชีวิต เปรตไม่ได้ถูกสาป ไม่ได้โดนใครเสก ไม่ได้โดนคุณไสย มันแค่ได้รับในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่า เปรตคือผู้ที่มีความหิวโหยเป็นนิรันดร์ หิวทั้งอาหาร หิวทั้งน้ำ หิวทั้งความเมตตา ร่างกายของมันถูกทำให้สูงใหญ่ ไม่ใช่เพื่อความน่ากลัว แต่เพื่อให้อยากได้มากขึ้น ท้องของมันถูกทำให้ใหญ่โต เหมือนหลุมลึก เพื่อไม่มีวันอิ่ม และปากของมันถูกทำให้เล็กจนน่าเวทนา เพื่อให้ทุกครั้งที่ได้อาหาร มันจะกินไม่ทันความอยาก
ผีเปรตเกิดจากผู้ที่ทำบาปร้ายแรง เกินกว่าที่วิญญาณจะไถ่โทษได้ หลังความตาย ผีเปรตจะไม่ไปสุคติ หรืออบายภูมิโดยตรง แต่ต้องทนหิวโหยและอดอยากตลอดกาล ร่างกายสูงโย่ง ผอมแห้ง ซี่โครงปรากฏชัด มือและเท้ายาว ผิวแห้งแตกกร้าน ดวงตาเว้าโบ เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บางครั้ง ผีเปรตก็ปรากฏเป็นดวงไฟลอยกลางป่าเงียบ แสดงถึงความหิวโหยที่ไม่มีวันเติมเต็ม สิ่งที่ทำให้เปรตน่ากลัวกว่าผีชนิดอื่น ไม่ใช่รูปร่าง แต่คือ อดีต ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะชนบท มีความเชื่อหนึ่งที่คนแก่ไม่ค่อยพูดตรงๆ เปรตบางตนเคยเป็นพ่อ เคยเป็นแม่ เคยเป็นญาติ เคยเป็นคนในบ้านเดียวกัน บางตนเคยเป็นลูกที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ บางตนเคยโลภเอาของคนอื่น โดยไม่คิดถึงความเดือดร้อนของใคร บางตนเคยทำร้ายคนอื่นเพื่อความพอใจของตัวเอง บางตนเคยโกหก หลอกลวง สร้างความเจ็บปวดให้ผู้คนรอบตัว และบางครั้งการกระทำเหล่านี้ทำให้ความทุกข์ทรมานตามติดหลังความตาย ในบรรดาภูตผีทั้งหมด เปรตคือสิ่งเดียวที่ยังเชื่อในบุญ ไม่ใช่เพราะมันศรัทธา แต่เพราะมันไม่มีทางเลือกอื่น พฤติกรรมของผีเปรตเด่นชัดคือหิวโหยตลอดเวลา พวกมันเดินวนเวียนหาของกินที่ไม่มีวันอิ่ม บางครั้งปรากฏเป็นดวงไฟกลางป่าในคืนมืด เสียงของผีเปรตไม่ใช่เสียงขู่ แต่เป็นเสียงขออาหารอย่างสิ้นหวัง ทำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึกระแวง และเข้าใจถึงกรรมของชีวิต
แม้ผีเปรตจะไม่โจมตีมนุษย์โดยตรง แต่ใครที่มีกรรมหนักหรือโลภมาก อาจถูกสะกดวิญญาณ หรือโชคร้าย นี่คือวิธีที่ตำนานไทยสอนให้มนุษย์รู้จักระวังกรรมของตัวเอง ชาวไทยสืบทอดความเชื่อเกี่ยวกับผีเปรตมาตลอดหลายชั่วอายุคน โดยถือว่าการสงเคราะห์ผีเปรตไม่เพียงช่วยให้พ้นความหิวชั่วคราว แต่ยังช่วยสะเดาะเคราะห์ให้กับผู้ทำบุญ การสงเคราะห์สามารถทำได้หลายวิธี เช่นการใส่อาหารเล็กๆ ไว้กลางป่าหรือหน้าวัด การทำบุญและถวายทานเพื่อลดกรรม และการสวดมนต์หรือภาวนา เพื่อป้องกันไม่ให้ผีเปรตเข้ามารบกวน ผีเปรตจึงไม่ใช่เพียงวิญญาณทรมาน แต่เป็นสัญลักษณ์เตือนใจ ว่าทุกการกระทำมีผลต่อชีวิตและหลังความตาย
เรื่องราวของผีเปรต สอนให้รู้จักใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่โลภ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และรู้จักสะสมบุญกุศล เพื่อหลีกเลี่ยงกรรมหนักหลังความตาย แม้ผีเปรตจะทรมานและหิวโหยตลอดกาล ตำนานไทยยังสืบทอดเป็นบทเรียนแห่งกรรม และการสงเคราะห์ให้มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยจดจำ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ